คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนระยะยาวแสนทรัพย์ 33 งวดนะคะ เป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจากงวดที่แล้วแสนทรัพย์ระยะยาว 32 งวดนะคะ สูตรการคำนวณได้เลข 693 นะคะ ผลการออกรางวัลออก 446 ค่ะ 6 ก็เข้ามาที่หลักหน่วยนะคะ เราจะมาคำนวณสูตรนี้กันต่อโดยใช้หลักแสนบวกกัน 2 ครั้งนะคะ บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 2 บวก 3 บวก 4 ค่ะ เริ่มคำนวณเลยนะคะ 5 บวก 5 บวก 3 นะ5บวก 5 ได้ 10 10 บวก 3 ได้ 13 ค่ะ 13 นำเฉพาะเลข 3 มาบวก 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 3 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 12 ใส่ 2 นะคะ ผลการออกรางวัล 510541 งวดนี้เลข 5 เข้าหลักร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ 5 บวก 5 บวก 2 5 บวก 5 ได้ 10 10 บวก 2 ได้ 12 ค่ะ 12 นำเลข 2 นะคะ มาบวก 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 4 ได้ 11 ใส่ 1 ค่ะ ผลการออกรางวัล 491774 งวดนี้นะคะ เข้ามาทั้ง 7 และ 4 นะคะ ครบนะ งวดต่อไปค่ะ 4 บวก 4 บวก 4 ค่ะ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 12 12 นำเฉพาะเลข 2 ตัวท้ายนะคะ มาบวก 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 4 ได้ 11 ใส่ 1 ผลการออกรางวัล 589227 ค่ะ งวดนี้เลข 7 เข้าที่หลักหน่วย ต่อไปนะคะ 5 บวก 5 บวก 2 5 บวก 5 ได้ 10 10 บวก 2 ได้ 12 ค่ะ นำเฉพาะเลข 2 มาบวกนะ 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 4 ได้ 11 ใส่ 1 ผลการออกรางวัล 781403 งวดนี้เลข 4 เข้าหลักร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ7บวก7บวก5ค่ะ7บวก7ได้14 14บวก5ได้19 19นำเฉพาะเลข9มาบวก9บวก2ได้11ใส่1 1บวก3ได้4 4บวก4ได้8ผลการออกรางวัล8 7 5 9 3 8นะคะงวดนี้เลข8เข้ามาที่หลักหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะ8บวก8บวก8 8บวก8ได้16 16บวก8ได้24ค่ะ24นำเฉพาะเลข4ตัวท้ายมาบวก4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก4ได้13ใส่3นะคะผลการออกรางวัล503446ค่ะงวดนี้เลข6นะคะเข้ามาที่หลักหน่วย ต่อไปมาดูงวดวันที่1เมษายน2563นะคะสูตรการคำนวณจะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก2บวก3บวก4ค่ะ5บวก5บวก8นะคะ5บวก5ได้10 10บวก8ได้18ค่ะ18นำเฉพาะเลข8มาบวกนะคะ8บวก2ได้10ใส่0 0บวก3ได้3ค่ะ3บวก4ได้7เลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้เลข0 3 7ค่ะเป็นเด่นบนนะคะ ระยะยาว แสนทรัพย์นะคะ เลขนี้จะมาให้เห็นหรือไม่เราก็ต้องมารอลุ้นผลกันค่ะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ